ตอนนี้หุ้น IPO ที่ เข้ามาทำการซื้อขายในปีนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเคสที่ยื่นคำขออนุญาตเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วเป็นส่วนใหญ่ นะครับ ปีนี้ก็มีภาพรวมที่มีปริมาณการยื่นคำขอที่ลดลง นะครับ ด้วยเหตุผลก็คือว่ามีการปรับเปลี่ยน เกณฑ์นะครับ เกณฑ์กำไร เกณฑ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกณฑ์เรื่องเกณฑ์กำไรทั้งตลาดหลักทรัพย์ mai และตลาด SET ที่ปรับเปลี่ยนเกณฑ์กำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้หลายบริษัทเนี่ยไม่เกิดความพร้อมในการที่จะสามารถจะยื่นคำขออนุญาตเสนอขายหุ้นได้ ถามว่าทำไมก็เนื่องจากว่าถ้าทุกคนจำได้ก็คือว่าเรามี ภาวะทางด้านโควิดมาตั้งแต่ปี 2563 นะครับจนถึง 2565-66 นะครับแล้วก็ธุรกิจก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวชัดเจนนะครับ ปัญหาทางด้านความ ไม่มั่นใจในภาคการเมืองในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่ได้รับผลจากเศรษฐกิจทางด้านเศรษฐกิจโลกนะครับ ภาวะสงครามที่เกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆ ความไม่แน่นอนความผันผวนต่างๆทำให้ ปัจจัยพวกนี้ มันกระทบต่อผลการดำเนินงานของผู้ประกอบการอยู่แล้ว พอมีการปรับเกณฑ์ด้วยก็ทำให้ภาพรวมทำให้ผู้บริหารหรือว่าบริษัทที่เป็น issuer ส่วนใหญ่ ไม่มีความพร้อมในการที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่มีการปรับปรุงใหม่ จึงทำให้ปีนี้เนี่ยมีการยื่นคำขอที่น้อยลง สังเกตได้ว่าตอนนี้เรา เริ่มอยู่ใกล้ปลายปี 2568 นะครับ ผมเชื่อว่าถ้ามีการขายหุ้นที่อยู่บน pipeline ของ list ที่มีการขออนุญาตเอาไว้ ณ สิ้นปีนี้น่าจะมีเหลือบริษัทที่ยังอยู่ระหว่างพิจารณา และอนุญาตและยังไม่ได้ขายเนี่ยไม่ถึง 5 บริษัทใน 2 ตลาด ซึ่งก็ถือว่าน้อยมาก แล้วการที่จะมีผู้ที่จะยื่นคำขอใหม่ ก็คงต้องไปดูว่าผลประกอบการในปี 2568 นะครับ แล้วก็ที่จะประกาศกันประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนา จะมีคุณสมบัติพร้อมที่จะยื่นคำขออนุญาตต่อสำนักงานกลต.และตลาดทรัพย์หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า หลายคนคงได้ยินว่าทาง หน่วยงานกำกับดูแลทั้งสำนักงานกลต.และตลาดหลักทรัพย์ก็พยายามจะ เน้นในเชิงคุณภาพของบริษัทที่จะเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์มากยิ่งขึ้นจากช่วงที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่มีประเด็น issue ในตลาดทุนนะครับที่ไม่ค่อย เป็นบวกนะกับตลาดทุนก็ทำให้ หน่วยงานกำกับดูแลเน้นแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องคุณภาพของบริษัทที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ เพราะนั้นเกณฑ์การพิจารณาคำขอก็จะมีความเข้มข้นขึ้นด้วยนะครับด้วยปัจจัยที่กล่าวไปก็ทำให้ปริมาณ จำนวน IPO โดยรวมเนี่ยน่าจะลดลงครับ
มองดูแล้วทิศทางปี2ปีนี้ก็ จะลดลงอีกด้วยป่ะฮะ
ก็ตอนนี้ยังเห็นเป็นแนวโน้มแบบนั้นนะครับเพราะว่า เกณฑ์ที่เข้มข้นขึ้นในเชิงคุณภาพเกณฑ์ที่เข้มข้นขึ้นในเชิงปริมาณแน่นอนครับมันทำให้ผู้ประกอบการ หลายบริษัทก็จะต้องมีการ ปรับปรุงแผนในการที่จะนำบริษัทเข้าตลาดทรัพย์ถ้ามีการวางแผนไว้ก่อนหน้าต้นทุนในการที่จะนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ ก็สูงขึ้นนะครับ ทั้งปัจจัยการเตรียมความพร้อมและปัจจัยทางด้านการระดมทุน ทราบดีว่าตลาดหุ้นของไทยเองยังมีความผันผวนที่สูงนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2568 มาภาวะตลาดก็ไม่ค่อยได้ดีนักนะครับเราผ่านมาตลอดชีวิตการทำงานผม 30 กว่าปี SETINDEX ก็ยังไม่ไปไหนนะครับวันนี้ก็ยังอยู่แค่ประมาณ 1,200 ไปปลาย 1,300 จุดเรียกว่ามันก็ยังอยู่ตรงนี้เพื่อ ผมกำลังจะเรียนเพื่อสะท้อนให้เห็นว่า valuation นะครับของหุ้นที่จะเสนอขายต่อประชาชนก็จะได้ value ที่ไม่ได้สูงนักนะครับพอได้ไม่ได้สูงมากบวกกับการเตรียมความพร้อมคุณสมบัติเกณฑ์ต่างๆที่มีความเข้มข้นขึ้นเนี่ยมันทำให้ผู้ประกอบการบางส่วนเลือกที่จะชะลอนะครับเพราะว่าต้นทุนการระดมทุนสูงขึ้นแต่ว่า ในส่วนของ โอกาสในการระดมทุนมันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งใจนะครับก็ทำให้มีการเลื่อนหรือว่า ขยับการ ระดมทุนในการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดทรัพย์ออกไปหลายบริษัทเหมือนกันการกำหนดราคายังไงก็ต้องดูจาก หุ้นคู่เทียบหรือว่าภาวะตลาดโดยรวมเพราะว่าตลาดหลักทรัพย์มีหุ้น 800 กว่าตัวนะครับผู้ลงทุนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับในการลงทุนหุ้นแต่ละตัวนะครับโดยก็ต้องดูเรื่องผลตอบแทน เทียบกับความเสี่ยงที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเวลาบริษัทที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์โดยนำหุ้นมาเสนอขาย IPO คุณก็จะขาย แพง นะครับหรือว่า มีความสนใจที่น้อยกว่าแล้วตั้งราคาที่โอเวอร์ไปเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าเขามีตัวเลือกอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่หุ้นในตลาดหลักทรัพย์มี valuation ที่ไม่สูงนะครับก็ทำให้การเสนอขายหุ้น IPO ก็มีข้อจำกัดในการที่จะตั้งราคา การที่มีข้อจำกัดตั้งราคาก็ทำให้การระดมทุนไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับหลายบริษัทก็คิดว่า valuation ตัวเองน่าจะสูงกว่านี้พอไม่ได้ตามเป้าหมายก็อาจจะทำให้เลือกที่จะชะลอและดูภาวะตลาดที่ rebound มากกว่านี้หรือคาดหวังว่าตลาดหุ้นไทยจะ turnaround กลับมามากกว่านี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าตลาดหลักทรัพย์ไทยนะครับถ้าดูใน past performance 1 ปีย้อนหลัง เป็นตลาดเดียว ไม่กี่ตลาดอ่ะไม่เกิน 2 ตลาดที่ SETINDEX ยัง return ยังติดลบนะครับ ก็นั่นหมายถึงว่าหุ้นที่อยู่ในตลาดขนาดซื้อยังขาดทุน หุ้นที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะต้องตั้งราคาที่มีส่วนลดที่มากหน่อย ซึ่งพอส่วนลดมากหน่อยก็ทำให้เงินระดมทุนน้อยกว่าที่ issuer เขาตั้งใจหรือตั้งเป้าเอาไว้ พอมันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็ทำให้อาจจะต้องพิจารณาที่จะรอนะครับ แต่การรอนั้นก็จะต้องดูในปัจจัยที่มีปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ คือปัจจัยภาวะเศรษฐกิจภาวะการลงทุน หรือภาวะตลาดหุ้นที่เราพูดถึงเนี่ย ว่าจะถูกการ rebound กลับมาได้ มากน้อยขนาดไหน ซึ่งในขณะที่ issuer ก็ยังต้องมีแผนที่จะต้องขยับขยายแผนที่จะระดมทุนเพื่อการเติบโต อันนั้นก็เป็นโจทย์ที่ผู้ออกหลักทรัพย์หรือ issuer จะต้องคิดและตัดสินใจครับ